สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิชาการงานกับครูจอยนะคะวันนี้เราจะมาในหัวเรื่องการจัดเตรียมผักและผลไม้ นะคะก่อนเราจะไปจัด เตรียมผักและผลไม้เราก็ต้องมีอะไรเอ่ย วัสดุอุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการจัดเตรียมผักผลไม้มีอะไรบ้างวัสดุอุปกรณ์ในการจัดเตรียมผักผลไม้ ดูกันเลยนะคะอันแรกก็มีเขียงนะคะเขียงเอาไว้สำหรับอะไรเตรียมในการหั่นผักนะคะ มีเขียงนอกจากเขียงแล้วมีอะไรอีกอ้าวมีจานนั่นเองนะคะจานสำหรับใส่ ผักผลไม้ที่ทำไมนักเรียนหั่นไว้แล้วนะคะนอกจากนั้นก็ยังมีอะไรอีกคะมีมีดนะคะมีดสำหรับหั่นนะคะต่อมาอันนี้อะไรเอ่ยอ้าวสำหรับปอกนะคะปอกผักหรือผลไม้ในที่นี้ครูจะเอาแครอทมาให้ดูนี่ลักษณะการปอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะเราต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะ เตรียมอาหารประกอบอาหารง่ายๆนะคะ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะก่อนอื่นครูขอเก็บชิ้นงานนิดนึงนะคะ นะคะ ทีนี้เราก็จะมาด้วยเรื่องผัก ผักในที่นี้อันแรกนะคะก็จะเป็นผักเกี่ยวกับการเด็ด ผักชนิดที่เด็ดนะคะ คุณครูได้เตรียมใบโหระพามานะคะอันนี้เป็นประเภทสำหรับเด็ดก่อนนักเรียนจะนำผักนะคะมาเด็ดนะคะให้นักเรียนไปล้างให้เรียบร้อยก่อนนะคะจากคราวที่แล้วที่เราล้างผักผลไม้ไปแล้วนะคะล้างเสร็จแล้วทีนี้ก็มาเด็ด เราจะทำผัดกะเพรา เราก็เตรียมไว้เลยอันนี้เป็นโหระพานี่สำหรับใส่แกงขอโทษทีนะคะ เราจะเตรียมแกงหมูนี่ แกงหมูก็ใส่ใบโหระพาเตรียมไว้เลยนะคะ เด็ดไว้เลยเพื่อสะดวกทำไมในการนำไปปรุงไปแกงนะคะ นี่เราก็จะเด็ดใส่ไว้นะคะ นอกจากมีโหระพาแล้วคุณครูก็เอาใบสะระแหน่มาอีกหนึ่งลักษณะใบสะระแหน่นะคะ จะเป็นใบลายๆนะคะอันนี้จะหอมมากนะคะก็เด็ดเตรียมไว้เผื่อนักเรียนไปทำอะไรนะ ทำลาบทำอะไรใส่ได้นะคะใบสะระแหน่ก็เด็ดเช่นเดียวกันนะคะต่อไปจะเป็นประเภท หั่นบ้างละ หั่นเตรียมไว้อย่างเช่น ถั่วฝักยาวนะคะถั่วฝักยาวนี่นักเรียนก็ต้องล้างก่อนนะคะก่อนนำมาหั่นเช่นเดียวกันก็หั่นเป็นท่อนๆนะคะ ท่อนๆพอคำถั่วฝักยาวเนี่ยนำไปทำอะไรได้บ้างนะคะอย่างเช่นผัดพริกแกงหมูนะคะเขาก็จะใส่ถั่วฝักยาวหรือบางที่เขาก็เอาไปใส่ใน ทอดมันถ้าทอดมันต้องหั่นเป็นแว่นๆเล็กๆอย่างนี้เลยนะคะเนี่ยถ้าทอดมันก็จะหั่นแบบเล็กๆเลยนะคะ เพื่อไปคลุกในทอดมันแต่อันนี้คุณครูหั่นเตรียมไว้จะไปจิ้มน้ำพริกนั่นเองนะคะ หั่นเสร็จแล้วเราก็เตรียมไว้นะคะเตรียมใส่จานไว้เตรียมให้เรียบร้อยนอกจากนี้ก็จะมีอะไรอีก มีผักคะน้าค่ะ เห็นไหมคะผักคะน้านักเรียนสังเกตเอ๊ะคุณครูคะทำไมใบมันมีรูแปลว่าผักอันนี้นะคะเขาไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะคะ มันจะมีหนอนบ้างอะไรบ้างเป็นธรรมชาตินี่ทานได้นะคะทีนี้ถ้าผักคะน้าตัดหัวนิดนึงผักคะน้าเนี่ยนักเรียนก็หั่นเป็นท่อนๆเหมือนกันถ้าตรงโคนเนี่ยมันจะหนาถ้าเราหั่นชิ้นใหญ่มันก็จะเคี้ยวไม่ออกใช่ไหมคะก็หั่นให้บางนิดนึง หั่นเป็นท่อนๆแว่นๆนะคะ อันนี้เตรียมเราจะไปผัดข้าวผัดกันนะคะเตรียมไว้เพื่อสะดวกถ้าสมมติว่านักเรียนผัดอยู่โอ๊ยคะน้ายังไม่ได้หั่นเลย ผัดข้าวอยู่คะน้ายังไม่หั่นเลยทำไมทีนี้ข้าวไหม้ละสิคะนะเพราะนั้นเราต้องเตรียมไว้ก่อนเลยเพื่อสะดวกในการปรุงอาหารนะคะเสร็จแล้วเราก็ใส่จานรอไว้ อ้าว นอกจาก คะน้าแล้วก็จะมีมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศก็จะหั่นเป็นลักษณะนี้ในการจัดจานนะคะ ตัดตรงนี้ออกนิดนึงนะคะเพื่อความสวยงามจัดจานมะเขือเทศนะคะแล้วก็หั่นไป หั่นอย่าบางเกินแล้วก็อย่าหนาเกินเวลาหั่นมะเขือเทศต้องระวังนิดนึงนะคะเพราะว่ามะเขือเทศเนี่ย ลูกเขาจะช้ำง่ายค่อยๆค่อยๆลงมีดลงไปนะคะนี่ จัดเตรียมไว้เอาไว้สำหรับตกแต่งจานข้าวผัดนะคะ ถ้าเรียนไปทานตามร้านอาหารก็จะสังเกตว่าโอ้เขาจะเรียงมะเขือเทศมาสวยงามเลย นอกจากมะเขือเทศแล้วยังมีอะไรอีก มีแตงกวาค่ะ แตงกวาอย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่เราจะหั่นผักอะไรเงี้ยเราต้องล้างเตรียมให้เรียบร้อยนะคะแตงกวาก็ตัด หัวเขากับท้ายเขานิดนึงนะคะแล้วก็หั่นเป็นแว่นๆพอคำนะคะจะหั่นเป็นลักษณะวงๆแว่นๆกลมๆอย่างนี้ก็ได้หรือ นักเรียนอาจจะหั่นแบบเฉียงแบบนี้ก็ได้นะคะ หั่นแบบเฉียงนี้ได้เช่นเดียวกัน ก็จะดู ชิ้นใหญ่หน่อยนะคะสำหรับจัดใส่จานนะคะ เมื่อหั่นเรียบร้อยแล้วก็เตรียมไว้นะคะสำหรับจัดใส่จานเตรียมทำข้าวผัดกันนะคะ นอกจาก เราหั่นเตรียมผัดเรียบร้อยแล้วคุณครูก็มีอาหารนะคะที่จัดจานมาเรียบร้อยแล้วเป็นตัวอย่างให้เด็กดูนะคะแอนแอนแอน น้ำพริกปลาทูค่ะ อันนี้นะคะเป็นการจัดเตรียมผักสดนะคะก็จะมีมะเขือมีกระหล่ำปีนะคะมีแครอทมีถั่วฝักยาวนะคะเป็นการจัดจาน แบบผักสด อีกแบบหนึ่งแอนแอนแอนคล้ายๆกันเลยนะคะเป็นน้ำพริกปลาทูเช่นเดียวกันแต่อันนี้จะเป็นลักษณะผักลวกนะคะ ผักลวกมาเรียบร้อยแล้วผักต้มมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีแครอทกระหล่ำปีนะคะมีถั่วฝักยาวมีข้าวโพดอ่อนแล้วก็มีบวบงูนะคะอร่อยทุกอย่างเลยเด็กๆชอบทานแบบผักสดหรือผักลวกผักต้มนะคะนักเรียนก็เลือกรับประทานได้เลยนะคะ วันนี้เช่นเดิมนะคะเรายังมีการบ้านกันอยู่นะคะ การบ้านของครูนะคะเก็บ5คะแนนเช่นเดิมค่ะ มาชมกันเลยการบ้านของเรานะคะ เมื่อคราวที่แล้วคุณครูสังเกตเห็นเด็กนะคะเขียนหนังสือได้สวยขึ้นนะคะก็ขอให้รักษาความสวยของหนังสือไว้นะคะเขียนวันที่เรียบร้อยจงตอบคำถาม5คะแนนข้อ1นักเรียนจะทำอย่างไรกับวัสดุอุปกรณ์ล้างผักและผลไม้ที่ใช้เสร็จแล้วนะคะอย่างเช่นมีด เช่น ที่ปอก ผักผลไม้เมื่อใช้เสร็จแล้วต้องนำไปทำอย่างไรนักเรียนก็ตอบคำถามลงไปนะคะต่อไปดูข้อ2นะคะข้อ2การเตรียมผักชนิดใดบ้างที่ต้องเด็ดก่อนนำไปประกอบอาหารนะคะผักชนิดใดที่ต้องเด็ดนอกเหนือจากที่ครูสอนไปเมื่อกี้นักเรียนก็อาจจะไปสอบถามคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ค่ะแม่มีผักอะไรคะที่มันต้องเด็ดก่อนรับประทานนะคะเอามาตอบคำถามให้ครูต่อไปข้อ3การเตรียมคะน้าไว้สำหรับผัดมีวิธีการอย่างไร ก่อนอื่นต้องไปทำอะไรก่อนให้มันสะอาดต้องทำยังไงคะเมื่อสะอาดแล้วเอามาทำยังไงเอามาทุบหรือเปล่าหรือเอาไปหักทิ้งเลยนักเรียนก็ลองตอบดูนะคะต่อไปข้อ4ค่ะ ข้อ4การหั่นตามขวางเป็นชิ้นๆเพื่อเตรียมตกแต่งจานข้าวผัดเป็นวิธีการเตรียมผักอะไร เมื่อกี้สักครู่นี้ครูจอยได้เตรียมไว้ให้ดูแล้ว2ชนิดนักเรียนลองเลือกตอบลง ตอบคำถามดูนะคะ ต่อไปข้อ 5 บอกประโยชน์ของการจัดเตรียมผักและผลไม้นะคะมันมีประโยชน์อย่างไรเมื่อเราเตรียมการให้เรียบร้อยก่อนที่จะไปประกอบอาหารนะคะ ให้นักเรียนเขียนประโยชน์ของมัน ในที่นี้ครูจอยได้ ยกตัวอย่างเฉพาะผักขึ้นมานะคะ แต่ผลไม้นั้นก็ไม่ยากนะคะ เอามาจัดจานลักษณะคล้ายๆกัน ถ้าผลไม้ชิ้นใหญ่ก็ให้อยู่ด้านหลังสูงไว้ แล้วก็เรียงลำดับจากใหญ่ไปเล็กเช่นเดียวกันนะคะวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปไหน ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ